ก็ขอให้น้องนนท์น่ะประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานการเป็นศิลปินขอให้เป็นที่รักของทุกๆคนเป็นล้านๆคนเลยนะคะ สาธุสาธุ
สาธุ อาปรบมือดังๆหน่อยค่ะ อ่านะคะหลังจากนี้นะคะจะเรียนเชิญคุณครูเทพธิดาจุมดีนะคะในนามตัวแทนของโรงเรียนอวยพรวันเกิดให้กับพี่นนท์อีกหนึ่งครั้งค่ะเรียนเชิญคุณครูเทพธิดาค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ขอสวัสดีค่ะ พี่นนท์ค่ะ อ่า
สวัสดีพี่นนท์
ก็สวัสดีพี่นนท์ค่ะตัวแทนน้องๆนะคะ
อ้าวทำไมมันมืดจังลูก
อ่า ก็เป็น ดีใจนะคะที่เห็นศิลปินบ้านเรา ได้มีโอกาสไปก้าวไปอีกก้าวหนึ่งเนาะค่ะก่อนที่จะไป สู่จุดจุดจุดสูงสูงขึ้นไปอันนี้ก็ถือว่าสูงสุดแล้วนะคะดีใจสำหรับพี่นนท์ดีใจอีกครั้งแล้วก็ดีใจดีใจที่พี่นนท์ได้มาถิ่นเก่าบ้านเรามาเยี่ยมน้องๆมาเลี้ยงอาหารแล้วก็จะได้มามอบเสียงเพลงที่พี่นนท์ ร้องเพลงอย่างนี้พี่นนท์ดังๆดังๆนะคะ อ่าครูจำคุณครูจำไม่ได้ แต่ว่าถามน้องนี่ร้องพึกขึ้นรถเด้เออเพิ่นรอแต่เป็นเดือนแต่กุมภานึกว่าสิแม่นวันที่สิบเจ็ดกุมภาอ่าคุณครูนี่ล่ะบอกเดือนเขาผิดอ่าอ่าสรุปแล้วก็คือมีนานะคะอ่าก็วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่งเป็นวันเกิดของพี่นนท์นะคะอ่าพี่นนท์ได้มาเลี้ยงอาหารน้องๆอ่าอิ่มไหมคะ น้องๆอิ่มไหมคะ อร่อยไหมคะ อ่าอร่อย นอกจากอาหารแล้วน้องๆยังได้รับอะไรคะ ทุนการศึกษาใส่กระเป๋าไปฝากผู้ปกครองด้วย ทุนอันนั้นก็เป็นเกิดผลเกิดจากที่นักเรียนทำดีทำความดี มันตอบแทนแล้วและลูกตอบแทนมาแล้ว เริ่มเข้ามาเริ่มเข้ามาแล้วนะคะ ต่อไปก็จะหมดโรงเรียนนะคะก่อนจะไปก็จะหมดโรงเรียน อันนี้เป็นเพิ่งเกิดขึ้นมา ผลบุญที่นักเรียนทำความดีก็เริ่มมาแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดพี่นนท์ คุณครูในนามตัวแทน น้องๆตัวแทนคุณครูในโรงเรียนนะคะ ก็ขออวยพรให้พี่นนท์นะคะ ประสบผลสำเร็จทุกอย่างทุกสิ่งที่พี่นนท์ปรารถนาที่พี่นนท์ตั้งใจไว้ ขอให้พี่นนท์ร่ำร่ำรวยรวยพูดออกไปเว้าอีหยังออกไป ให้เป็นเงินเป็นคำกราบขอมาใช้สู้กระเป๋าพี่นนท์หลายๆร้อยล้านพันล้าน เสร็จแล้วก็เอามาออกมาให้น้องๆออกมาโรงเรียนของเขานะคะเนาะพี่นนท์เนาะขอให้พี่นนท์สุขภาพแข็งแรงนะคะ สุดท้ายมีความสุขมากๆร้องเพลงมวนๆนะคะ เป็นศิลปินในดวงใจในหัวใจของทุกโลกนะคะ ทุกภาคส่วนขอบคุณค่ะพี่นนท์ค่ะ
นะคะในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณคุณคุณครูเทพธิดาทุมดีเป็นอย่างสูงนะคะในนามตัวแทนของโรงเรียนนะคะอวยพรวันเกิดให้กับพี่นนท์นะคะคิดการสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาทุกอย่างนะคะ ลำดับถัดไปนะคะจะให้พี่นนท์ขึ้นร้องเพลงแล้วก็เดี๋ยวพักผ่อนนิดนึงนะคะ ดื่มน้ำนะคะสักนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเวทีมิกเสียงแป๊บนึงนะคะ
ครับผู้น้อยๆโง่กับบ่เป็นเนี่ยครับตะกี้มักบ่ปาก บัดนี้มีตะไคร่พี่น้องเอ้ยครับ อันบ่บ่อัน
อ่า เพิ่นน่ะตัวน้อยๆเป็นลักษณะนี้ล่ะค่ะบ่ได้เปลี่ยนแปลงมากมาย ยามานั่งเฝ้าซุมือ เอากระตาหมากไม้เคี่ยวหมากอยู่หันต้นมะขามนั่น เมื่อใดบ่เห็นกับไปทั้งยาไปทั้งหลาน มาเฝ้า บ่แข็งแรงสุขภาพบ่ค่อยแข็งแรงคุณครูเลยบอกว่าไปบ่อยๆเดินทางบ่อยๆให้ไปฉีดวัคซีนวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนาะเออเพราะว่าเราต้องไปพบปะผู้คนนะดูแลสุขภาพตัวเองคุณครูก็มาอยู่ระหว่างกินยานะคะ เกษียณไปแล้วล่ะนะไว้คิดฮอด เขาเป็นดาวเด่นของโรงเรียนนะคะกีฬาก็เอาร้องเพลงก็เก่งนะคะอุปนิสัยก็เลิศนะคะนิสัยดีความประพฤติดีว่าเห็นผู้ใดจมใดว่าเพราะฉะนั้นนักเรียนน้องๆที่อยู่ที่นี่นะคะ เอาแบบอย่างของพี่นนท์นะคะชานนท์คำอ่อนนะคะ บ่ค่อยปากบ่ค่อยเว้าเด้อยู่ในห้องเนี่ยแต่ก่อนนักเรียนห้องละเยอะอยู่เนาะห้องละยี่สิบเกือบ เออเกือบเกือบสามสิบนะคะนักเรียนเยอะแต่ละห้องมีสองห้องห้องหนึ่งของคุณครูวิไลวันห้องหนึ่งของคุณครูละเอียดนะคะ นะ เรียนกันตึมตึมนักเรียนประมาณสี่ร้อยนะคะช่วงนั้นเยอะสมควรเนาะครูก็ประมาณเกือบสามสิบคนนะคะนะ ก็ขอชื่นชมขออวยพรให้ น้องนนท์นะคะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะขอให้ชีวิตพบเจอแต่สิ่งที่ดีที่งามร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปีหน้าเอาทุนมาแจกเยอะกว่านี้อีก สาธุค่ะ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 
เด็กหญิงปิยธิดาปิ่นเกต
อ่ะเดินมาเลยลูกเดินมา
เดินไปหาพี่นนท์เลยค่ะเดินไปหาพี่นนท์ไหว้สวยๆนะลูก
ไหว้สวยๆ ขอบคุณค่ะนะใช้
หันหน้าไปทางด้านนู้นลูกเดี๋ยวเราถือถือ
พูดขอบคุณค่ะขอบคุณครับด้วยนะคะ อ่า
คนต่อไปค่ะเด็กชายธีรสิทธิ์พุทธจันทร์
อ่านี่ก็คือเด็กๆที่คุณครูประจำชั้นนะคะได้คัดเลือกมาอย่างดีเลยนะคะเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะคะอ่า
ปหนึ่งเด็กหญิงไอรดาลัตติวงศ์
อ่า
ปสองเด็กหญิงชิดชนกมาเง่านะคะเรียนดีนะคะ แต่ว่าขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ อยู่กับคุณยายนะคะไม่มีพ่อพ่อแม่หย่าร้างกันนะคะปสามเด็กหญิงพัฒนาวดีโคตรมณี
มามามาอ่ามาเลยค่ะลูก รับไว้ก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นเด็กดีนะคะคนนี้ไหว้สวยเจอคุณครูที่ไหนก็ไหว้ที่นั่นนะคะเป็น
ปสี่เด็กหญิงพัชราภา
น่ารักมากนะคะ
รักธงชัย
อ่าเราก็ตอบแทนพี่เขาด้วยการมอบรอยยิ้มสวยๆนะคะ
ปหก
อ่า
เด็กหญิงจิราก็เดี๋ยวปห้าเด็กหญิงนรินทิพาป้านภูมิ อันนี้อาสาทุกอย่างนะคะ
จิต
ไหว้สวยๆหน่อยลูกปหก เด็กหญิงจิราพรเนียนแก้วมหนึ่ง เด็กหญิงขวัญชนกกิรำ
อ่าคนนี้ก็อ่าเรียนเก่งนะคะ อ่า ไม่เคยขาดเรียนเลย
มสอง เด็กชายธนพรทวี อันนี้พี่นโมนะคะ เรียนดีไม่พูดไม่จาแต่ว่าเรียนเก่งมากค่ะ ไม่ค่อยพูด และมสาม เด็กชายกวีพัฒน์ฤทธิ์นันท์
อันนี้พี่ใหญ่กำลังจะจบนะอาจจะไปเรียนต่ออ่าสถานศึกษาที่ใหญ่ขึ้นนะคะเป็นพี่โตนะคะ
อ่านะคะ
อ่ารายการทุนต่อไปนะคะ
ลำดับถัดไปนะคะนักเรียนที่รับทุนถ่ายรูปรวมกับพี่นนท์อีกรอบนึงค่ะ
อ่า เอาชุดแรกก่อนอ่าชุดแรกเดี๋ยวจะไม่พอกัน
เอาลูกไป
นะคะ
ตัวเล็กๆยืนข้างหน้าก็ได้ค่ะตัวเล็กยืนข้างหน้าก็ได้
อ่ามายืน ตัวเล็กอยู่ข้างหน้า
ค่ะพี่ใหญ่ยืนข้างๆนี่ลูกยืนข้างๆ เรียนเชิญคณะครูที่อยู่ใกล้ๆนะคะที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ
อ่ะ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะสำหรับทุนแรกนะคะเรียนดีจะขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะ
อ่ะขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะคะอ่ะ
ไปประจำที่เลยลูกทีนี้ไปนั่งเลยนะคะอ่านั่งตามอัธยาศัยเลยลูกลำดับถัดไปนะคะเป็นทุนนะคะประเภททุนความเรียบร้อยจิตอาสาค่ะ
อ่าลำดับที่หนึ่งนะคะชั้นอนุบาลสองนะคะเด็กชายอัครวิทย์วงมานะคะ อ่าอันนี้เป็นคน เก่งประพฤติดีใช่ไหมคะประพฤติเรียบร้อยแล้วมีจิตอาสานะคะ
เวลาครูเรียกนี่วิ่งเลยค่ะล่มกันย่างเอาท่านมายันตะคู่บริใส่ยันคู่ตะคู่บริบอก
อ่าลำดับที่สองเด็กหญิงณัฐวิกานะคะทำบันเทิงนะคะชั้นอนุบาลสามนะคะ ต่อไปปหนึ่งนะคะเด็กหญิงกัญญาณัฐจงบัวกลางนะคะ อ่าคนนี้ใช่ไหมจิตอาสา คุณครูเรียกใช้นั่นคือวิ่งหาใช้ง่ายนะคะ
ยังไม่เอ่ยชื่อยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะมาแล้วนะคะ
อ่า ต่อไปชั้นปสองเด็กหญิงพิมพ์ชนกโคตร
ข้อเรืองนะคะ
โคตรเรืองนะคะ
อ่านะคะ อันนี้ช่วยงานเก่งมากเลยค่ะทั้งขายเป็ดขายไก่นะคะนี่เวลาว่างนะคะไปช่วยผู้ปกครองนะคะ
อ่าเป็นเด็กดีมากนะคะต่อไปชั้นปสามเด็กหญิง
มุนินรัตน์ค่ะมุนินรัตน์
อ่าไหว้สวยมากนะคะ โดยเฉพาะชั้นปสามนะคะ
ปสามมีไหว้สวยเพราะว่าคุณแม่
แกนนำคุณธรรม
ค่ะคุณแม่
จากคุณครู
เทพธิดา
เทพธิดานะคะ
ปสี่ค่ะ เด็กหญิงนิชการพรหมดี นะคะ อันนี้นะคะก็นะคะอาสานะคะตั้งแต่อยู่อนุบาลนะคะสอนมาก็
อ่าต่อไป
สี่ห้าปีแล้วนะคะ
ชั้นปห้าเด็กชายสุภเลิกหนันแปลนะคะ
ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เรียกนะคะวิ่งมาแล้วค่ะนี้พอเห็นนะคะขยันนะคะแล้วก็ช่วยจิตอาสาดีมากนะคะ
อ่า ไม่มีบ่นด้วยนะคะ
ค่ะ
ต่อไปชั้นปหกเด็กชายชนะชนเวิร์นซิลนะคะ
เวิร์น ค่ะ
อ่า
อ่า จิตอาสานะคะอันนี้ยอดเยี่ยมนะคะ
ต่อไปมหนึ่งนะคะเด็กชายสลาวินวงตันนะคะ
อันนี้อาสาทุกอย่างค่ะ
อันนี้เป็นแม่บ้าน <laughs> ล้างจานล้างถ้วยให้คุณครูนะคะ
อาสาทุกอย่างนะคะ
จะออกไปทางแม่บ้านซะมากกว่านะคะคนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกลูกสาวนะคะ
มสอง
ต่อไปชั้นมสองเด็กชายฉัตรชัยคำพรหมมีนะคะ อ่า
อันนี้เลเวอร์ค่ะลิเวอร์พูลนะคะช่วยช่วยนะคะเรียกใช้งานก็คล่องนะคะ
พี่ แรงงาน
แรงงานคล่อง
จากผู้ชาย ใช่ ต่อไปมสามนะคะเด็กนายธนกรนาหัวนินอันนี้เป็นประธานนักเรียนนะคะ
ประธานนักเรียนค่ะจิตอาสาค่ะเป็นผู้นำนะคะ
อ่าเป็นผู้นำของนักเรียนโรงเรียนเรา
และปีนี้ก็จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะคะ
อ่า เรียนเก่งด้วย
เรียนเก่งด้วยนะคะ
จิตอาสาด้วยนะคะ
อ่ะ อ่ะเด็กๆคะถ่ายรูปร่วมกับพี่นนท์อีกหนึ่งรอบค่ะมา
อ่ะชุดที่สองเชิญค่ะชุดที่สองที่รับทุนเมื่อกี้นะคะ
เชิญค่ะถ่ายรูปค่ะ ถือถือทุนไว้ถือทุนไว้ลูก อ่ะถือทุนไว้นะคะ ไม่ต้องถือบังหน้านะลูกไม่ต้องถือบังหน้าถือปกติธรรมดาค่ะถือระหว่างหน้าอกตัวเองนะคะ ไลค์นะคะกดไลค์ให้หน่อยนะคะกดไลค์ให้หน่อย
Mini heart ค่ะ mini heart
อ่า mini heart หนึ่งรอบนะคะ อ่าวันนี้ช่างภาพเรามาจากทุกๆที่นะคะสถานที่พร้อมมากอ่าในโอกาสนี้นะคะขอขอบพระคุณท่านนะคะคุณนนท์นะคะดวลเพลงชิงทุนหนึ่งรอบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรียน ให้เชิญให้พี่นนท์
ให้ กล่าวความรู้สึก
กล่าวอะไรกับน้องๆ
กล่าวความรู้สึกเนาะ
อ่าที่อ่าความรู้สึกที่มาวันนี้แล้วก็อ่ามาเจอสถานที่เก่าๆแล้วก็เจอเด็กๆนะคะ นะคะ อาเชิญค่ะ
เรียนค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปกันหน่อยครับ ขอบคุณครับ ถ่ายด้วยถ่ายด้วยเอามาครับมาครับมา อีกรูปหนึ่งครับผม
มาทันเวลา
เอามาได้ล่ะ
ทรงอย่างแบดแซด
โอ้ยวางสั่นบ่ทรงยังเบดเสียดยังบัวอยู่ว่าสิบ่ เป็นแต่มวนบ่ล่ะฮะ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ วันนี้วันนี้อบอุ่นครับอบอุ่นจนร้อนนะครับเหงื่อเข่าตาพี่น้องอบอุ่นจนร้อนแห้ง นะครับ เอาป้อมสิเต้นไปเนาะ เอาเสียงเร็วๆเสียงดังๆเร็ว สุดยอด ใครไม่เต้นโดนปรับนะวันนี้นะ ผู้ใดว่าเต้นเอาทุนขึ้นเด้อนี่เร็วๆผู้ใดได้ทุนมาเต้นเดี๋ยวนี้เลย